สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีนะครับในการที่ ปลูกสลัดอย่างไรนะครับ ให้มันสวยนะครับ ฟังจบสามารถทำขายได้ทำกินได้เลยนะครับ วิธีการนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ หัวใจหลักของการปลูกก็คือการเตรียมดินให้ดีนะครับ วิธีการก็คือขุดดินเสร็จนะครับ แล้วก็ลงปุ๋ยคอกนะครับ ลงหนักๆเลยก็ยิ่งดีครับ แต่อย่าไปหนักมากจนเกินไปนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ แปลงเนี้ยนะครับ ผมใส่ไปสามกระสอบปุ๋ยนะครับ เนี่ยครับ ขุดดินเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกให้มันทั่ว แล้วก็เอา คาดนะครับมาเขี่ยให้เรียบนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รดน้ำให้มันฉ่ำไปเลยนะครับรดน้ำให้มันฉ่ำไปเลย แล้วก็คลุมฟางนะครับ แล้วก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับคือพอเราทำเสร็จนะครับ เราก็ปลูกได้เลยครับ ระยะก็ยี่สิบคูณยี่สิบเซนนะครับ เนี่ยครับ ประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าวันนะครับ ที่ปลูกไปครับ ก็โตเร็วมากนะครับ ก็โตเร็วมาก เนี่ยครับคือวิธีการนะครับ การคลุมฟางก็ดีตรงที่ว่า มันจะทำให้ดินนะครับ ไม่กระเด็นใส่ใบผักนะครับ ผักพวกนี้ถือว่าเป็นผักสะอาดนะครับ ไม่ค่อยชอบดินที่มันกระเด็นมาใส่นะครับ แต่ถ้าเขาได้แบบคุมดินให้ดีแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ผักโตเร็วนะครับ แล้วมันก็จะสวยแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับสม่ำเสมอนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ